สวัสดีค่ะพี่น้อง เกษตรบ้านๆ ตามใจบีค่ะ ไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เก็บกะถ่ายแต่คลิปแบบด่วนๆ คลิปจั่งใดล่ะ ฟ้าวเก็บฟ้าวถ่ายนะพี่น้อง ถ่ายบ่ได้หลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาเก็บเอาก่อน กะให้เบิ่งแต่ดอกบางดอกนะคะเนาะ อันนี้กะถ่ายตอนสิกลับแล้วนะคะ เห็นบ่คะ ดอกเห็ด มีแต่ดอกน้อยๆ ค่ะ คนหลายพี่น้อง บ่ได้ดอกใหญ่ดอก ได้แต่ดอกน้อยๆ ประมาณนี้นะคะ ถ่ายช่วงหลังๆ แล้วค่ะ ต่อไปอีก หายากยากเด้ค่ะพี่น้อง กว่าสิเห็นเบิ่งแหน่ คนกายแล้วกายอีกก็จั่งมาเป็นของเฮานะคะ ไปแย่งกิ้งกือพร้อมเด้อค่ะนี่ เห็นกิ้งกือ แย่งกิ้งกือนะคะ กิ้งกือกำลังกินดอกเห็ดอยู่ ดอกน้อยๆ เห็นบ่ คอหักเหลือแต่ดอกนะคะ ไปแย่งกิ้งกือมา กิ้งกือเขากำลังกิน พี่น้อง เมื่อย เมื่อย ปานนั้นออกสนามรบพุ้นเด้ ไปหาเห็ด หม่นคลานหมอบ อันนี้ที่บีถ่ายให้เบิ่งนี่ ถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนพ้อเห็ดเก็บเอานะคะ บ่กี่ดอกที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ประมาณนี้จั่งซี้นะคะ แต่ว่าเก็บมาแล้ว ยาวเติบพุ้นละจั่งได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อันนี้ทางจะออกเด้อค่ะนี่ พอดีเขาเจ้าบ่เห็นเนาะ เอาแต่ดอกใหญ่มันเนาะค่ะเนาะ ดอกน้อยก็เอาใบไม้ปิดไว้นะคะ ดอกใหญ่ก็ได้แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ใหญ่กว่านี้ดอก เพราะว่าคนมันหลาย มันบ่ทันได้ใหญ่นะพี่น้อง มันหลาย คนมาแบบหลายเลยค่ะ มีแต่ดอกน้อยๆ ค่ะนะ เพิ่งจะออก เชื้อเห็ดก็เดินเต็มอยู่เด้อค่ะ เดิน เชื้อเห็ดเดินมันก็จะเป็นสีขาวๆ เนาะค่ะ จากเห็ดเฒ่า พ้อทีละดอกสองดอก แต่ว่าก็อาจสิใกล้ๆ กันจั่งซี้นะคะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ได้แต่ดอกส่ำนี้ล่ะค่ะ ดอกน้อยๆ พอกินแซ่บเลยค่ะพี่น้อง นี่ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ เฒ่าแม่กลับมาแล้วนะคะ เฒ่าแม่ก็กำลังสิตัดขานะคะ ชุดนี้ก็สิได้เอาไปฝากพี่ฝากน้อง เพราะว่ามื้อวานไทเฮือนกินอิ่มแล้วนะคะ กะชุดนี้ก็สิเก็บรวบรวมไว้ ต้มใส่ถุงไว้ ไปฝากพี่ฝากน้องอยู่คนละอำเภอนะคะ ที่เพิ่นอยู่ในตัวเมืองนะคะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้กินนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ